กลางดึกสงัดของเดือนเจ็ดที่ไร้แสงจันทร์ส่องฟ้าหมู่บ้านริมชายป่าบ้านหนองน้ำดำซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลความเจริญในจังหวัดเพชรบุรีกำลังจะเผชิญหน้ากับความหวาดผวาที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนที่นี่ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่ายพึ่งพาธรรมชาติและผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ไม่มีใครเคยคิดว่าภัยคุกคามจะมาจากฟากฟ้าเบื้องบน ทุกคืนชาวบ้านมักจะเห็นแสงประหลาดลอยยวนอยู่เหนือป่าบ้างก็ว่าเป็นดาวตกบ้างก็ว่าเป็นเครื่องบินแต่ไม่มีใครสนใจมากนักจนกระทั่งเหตุการณ์ประหลาดเริ่มขึ้น เช้าวันหนึ่งลุงบุญพรานป่าผู้ชำนาญการพบร่องรอยประหลาดในป่าใกล้หมู่บ้านมันเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่คล้ายเท้าของสัตว์เลื้อยคลานแต่มีกรงเล็บแหลมคมผิดธรรมชาติและที่น่าขนลุกกว่านั้นคือมันมีรอยหยดของเมือกสีเขียวเข้มเหนียวหนืดและมีกลิ่นฉุนแปลกๆลุงบุญไม่เคยเห็นรอยเท้าแบบนี้มาก่อนในชีวิตพรานของเขา ไม่นานหลังจากนั้นสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านก็เริ่มหายไปอย่างลึกลับไก่หมูวัวควายต่างหายไปอย่างไร้ร่องรอยบ้างก็พบซากที่เหลือเพียงกระดูกเขาโพลนราวกับถูกกัดกินอย่างรวดเร็วและสะอาดสะอ้านชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและเชื่อว่าต้องเป็นฝีมือของสัตว์ร้ายที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในป่าแถบนี้ ไอ้เก่งหนุ่มวัยรุ่นหัวสมัยใหม่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์หรือสัตว์ร้ายในป่าเขาเชื่อว่าต้องเป็นฝีมือของพวกแก๊งลักขโมยสัตว์เลี้ยงเขาตัดสินใจชวนเพื่อนๆไปซุ่มดูในป่าเพื่อจับตัวคนร้ายให้ได้ คืนนั้นไอ้เก่งและเพื่อนๆซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ใกล้กับคอกวัวร้างทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากป่าเป็นเสียงคลืดคราดคล้ายเสียงเสียดสีของเกล็ดขนาดใหญ่ก่อนที่ความจริงจะปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพวกเขา สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาปรากฏกายขึ้นจากเงามืดมันมีรูปร่างคล้ายสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ผิวหนังเป็นเกล็ดสีดำสนิทสะท้อนแสงจันทร์เล็กน้อยดวงตาโตสีแดงก่ำเรืองแสงในความมืดมันมีขาแปดข้างแต่ละข้างมีกรงเล็บแหลมคมยาวเฟื้อยคล้ายเคียวและที่น่าสยดสยองที่สุดคือมันไม่มีปากแต่มีหนวดยาวๆหลายเส้นที่ปลายมีลักษณะคล้ายเข็มฉีดยาขนาดใหญ่ ไอ้เก่งและเพื่อนๆตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัวสิ่งมีชีวิตนั้นเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบและรวดเร็วมันใช้หนวดแทงเข้าไปในตัววัวตัวหนึ่งอย่างง่ายดายแล้วเริ่มดูดกินของเหลวในร่างกายวัวอย่างรวดเร็ววัวตัวนั้นดิ้นทุรนทุรายเพียงไม่กี่วินาทีก่อนจะแน่นิ่งไปร่างกายเหี่ยวแห้งลงอย่างรวดเร็วเหลือเพียงซากกระดูกที่ไร้เนื้อหนัง อสูรกายจากต่างดาวมันคืออสูรร้ายที่มาพร้อมกับยานลึกลับที่ตกลงในป่าลึกมันเป็นผู้ล่าที่วิวัฒนาการมาเพื่อดูดซับสารอาหารจากสิ่งมีชีวิตอื่นโดยทิ้งไว้เพียงซากที่ไร้ชีวิต ไอ้เก่งและเพื่อนๆไม่รอช้าพวกเขาวิ่งหนีออกจากป่าอย่างไม่คิดชีวิต เสียงกรีดร้องของพวกเขาดังลั่นป่า ไอ้เก่งหันกลับไปมองเพียงชั่วครู่ เห็นอสูรเงาหยุดการดูดกินซากวัว แล้วหันดวงตาสีแดงก่ำมาจ้องมองพวกเขา มันส่งเสียงคำรามต่ำในลำคอและเริ่มออกไล่ตามด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ เพื่อนคนหนึ่งของไอ้เก่งสะดุดล้มลง เขาพยายามลุกขึ้นวิ่งแต่ก็ไม่ทันอสูรเงาเข้าถึงตัวเขาอย่างรวดเร็ว หนวดแหลมคมแทงทะลุร่างเพื่อนของไอ้เก่งกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเพียงชั่วครู่ ร่างกายของเขาเหี่ยวแห้งลงอย่างรวดเร็วเหลือเพียงกระดูกที่จมลงไปในกองเมือกสีเขียว ไอ้เก่งวิ่งต่อไปอย่างไม่คิดชีวิต เขามุ่งหน้ากลับสู่หมู่บ้านหวังว่าจะเตือนชาวบ้านให้หนีภัยร้ายนี้ได้ เมื่อเขามาถึงหมู่บ้านร่างกายของเขาสั่นเทิ้มด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าซีดเผือดเขาพยายามเล่าเรื่องราวที่เจอแต่ชาวบ้านก็ไม่เชื่อหลายคนคิดว่าเขาเสียสติไปแล้ว ความมืดมิดกลับมาปกคลุมหมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านต่างพากันปิดประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนา หลังจากได้ยินเรื่องเล่าของไอ้เก่ง แต่ความหวาดกลัวยังคงปกคลุมไปทั่ว พวกเขาได้ยินเสียงครืดคราดดังมาจากป่าใกล้เข้ามาทุกขณะ เสียงกรีดร้องของสัตว์เลี้ยงที่ถูกจู่โจมดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง อสูรเงาไม่ได้หยุดอยู่แค่ในป่ามันเริ่มรุกคืบเข้ามาในหมู่บ้าน ประตูไม้ที่แข็งแรงถูกพังลงอย่างง่ายดาย เสียงฝีเท้าหนักๆของมันดังสะท้อนไปทั่วบ้านเรือนที่เงียบสงัด ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านได้ยินเสียงประตูบ้านข้างๆถูกพังลงเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวของเพื่อนบ้านดังขึ้น ก่อนจะเงียบหายไปในความมืดมิดลุงบุญพรานป่าผู้เคยเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายมามากมาย แต่เขาก็ไม่เคยพบสิ่งใดที่น่ากลัวเท่านี้มาก่อน เขาตระหนักว่านี่ไม่ใช่สัตว์ป่าทั่วไป มันคือผู้ล่าจากต่างดาวที่ไม่มีใครจะหยุดยั้งได้ แสงสีแดงจากดวงตาของอสูรเงาส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในบ้านของลุงบุญ มันกำลังมองหาเหยื่อรายต่อไปลุงบุญกอดหลานสาวตัวน้อยไว้แน่น หวังว่าจะปกป้องเธอได้แต่เขาก็รู้ดีว่าโอกาสรอดนั้นริบหรี่ ในคืนนั้นบ้านหนองน้ำดำกลายเป็นสมรภูมิแห่งความหวาดกลัว เสียงกรีดร้องเสียงสิ่งของพังทลายและเสียงดูดกินของอสูรเงาดังระงมไปทั่ว ผู้คนล้มตายไปอย่างไม่รู้ชะตากรรม ขณะที่อสูรเงากำลังจู่โจมบ้านของลุงบุญ จู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวมาจากทิศทางของป่า ลำแสงสีฟ้าสดใสพุ่งตรงเข้าใส่ร่างของอสูรเงาอย่างจัง ร่างกายของมันกระตุกอย่างรุนแรง และมีเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดดังลั่น กลุ่มทหารจากหน่วยงานลับของรัฐบาลที่ติดตามการเคลื่อนไหวของยานอวกาศที่ตกลงในป่ามาตั้งแต่แรก ได้เดินทางมาถึงพวกเขามีอาวุธล้ำสมัยที่สามารถต่อกรกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวได้ ลำแสงสีฟ้าพุ่งเข้าใส่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้เกล็ดสีดำของอสูรเงาเริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆและมีเลือดสีเขียวเข้มไหลออกมา อสูรเงากรีดร้องด้วยความโกรธแค้นและเจ็บปวด มันพยายามตอบโต้ด้วยการพุ่งหนวดเข้าใส่ทหาร แต่ด้วยการประสานงานที่รวดเร็ว ทหารสามารถหลบหลีกและยิงลำแสงเข้าใส่มันอย่างต่อเนื่อง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดท่ามกลางซากปรักหักพังของหมู่บ้าน ในที่สุดลำแสงสีฟ้าขนาดใหญ่ก็พุ่งทะลุร่างของอสูรเงาอย่างจัง มันส่งเสียงร้องครั้งสุดท้ายด้วยความทรมาน ก่อนที่ร่างมหึมาจะล้มลงกระแทกพื้นอย่างแรง และแน่นิ่งไปในที่สุดเมือกสีเขียวจำนวนมากไหลนองไปทั่วบริเวณ และร่างของมันก็เริ่มสลายตัวไปอย่างช้าๆกลายเป็นผงธุลีสีเขียวที่ถูกลมพัดปลิวหายไปในอากาศ เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณมาเยือนหมู่บ้านหนองน้ำดำกลายเป็นซากปรักหักพัง มีเพียงเมือกสีเขียวที่ยังคงเกาะอยู่บนพื้นดินและซากกระดูกที่แห้งผากของสัตว์เลี้ยงและชาวบ้านที่เหลือไว้เป็นหลักฐาน หน่วยทหารลับเข้าเคลียร์พื้นที่อย่างรวดเร็ว พวกเขาเก็บกู้เศษซากของยานอวกาศที่ตกลงมา และทำลายหลักฐานทั้งหมดเพื่อไม่ให้เรื่องราวของอสูรเงาแพร่กระจายออกไปสู่สาธารณะ ไอ้เก่งและผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนถูกพาตัวไปดูแลและให้ปากคำ พวกเขาได้รับการรักษาทางจิตใจและถูกขอร้องให้เก็บเรื่องราวทั้งหมดเป็นความลับ พวกเขาย้ายออกจากหมู่บ้านหนองน้ำดำทันที ทิ้งไว้เพียงบ้านเรือนร้างและตำนานสยองขวัญที่ยังคงเล่าขานกันในหมู่คนที่รู้ความจริง ทุกวันนี้หมู่บ้านหนองน้ำดำยังคงเป็นหมู่บ้านร้างที่ถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้ากลับไปอาศัยอยู่ที่นั่นอีก ผู้คนเชื่อว่าพลังงานมืดมิดของอสูรเงายังคงปกคลุมอยู่เหนือพื้นที่นั้น และบางครั้งในคืนเดือนเจ็ดที่ไร้แสงจันทร์ ชาวบ้านใกล้เคียงยังคงเล่าขานถึงตำนานของอสูรเงา ผู้ล่าจากต่างดาวที่เคยมาเยือนโลกมนุษย์ พร้อมกับคำเตือนว่าภัยคุกคามอาจมาจากที่ใดก็ได้ แม้แต่จากฟากฟ้าที่มองไม่เห็นและเราอาจไม่มีวันรู้ว่าเมื่อใดที่มันจะกลับมาอีกครั้ง